สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะส้มจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำซอฟต์เค้กน้ำผึ้งนี่ <laughs> ก่อนอื่นเรามาชิมกันก่อนก่อนที่เราจะชิมเราดมก่อนดีกว่านะคะ หอมน้ำผึ้งมากๆเลยนะคะ หอมมากๆงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเนาะ นุ่มมากทุกคนยังไม่ได้ทันชิมก็เห็นแล้วว่านุ่มเนาะ นี่ นุ่มมากอร่อยมากนะคะเพื่อนๆหอมน้ำผึ้งมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่อยากกินเปล่าๆอ่ะเราเอาน้ำผึ้งมาราดอีกรอบก็ได้นะคะอร่อยเหมือนกัน อร่อยมาก ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปทำกันเลย เริ่มต้นนะคะเราจะแยกไข่ขาวไข่แดงไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำเนยนะคะ ผสมกับนมสดค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟ1นาทีค่ะ พอเนยนมแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เข้าไมโครเวฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมาคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ละลายทั้งหมดเลยค่ะ พอตัวนมเนยของเรานะคะ เริ่มคลายร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาชนะเนาะมาใส่ในโถตี เดี๋ยวเราจะนำมาตีกับไข่แดงนะคะ ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ทีละครึ่งนะคะ จากนั้นนะคะใส่แป้งเค้กแล้วก็เกลือค่ะ ที่ร่อนไว้ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วพักไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการตีไข่ขาวนะคะ กับน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูนะคะ แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลค่ะ บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตีต่อจนตั้งยอดเลยค่ะ ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ เราจะนำส่วนไข่ขาวนะคะ มาตะล่อมในส่วนของไข่แดงค่ะ สัก 2-3 ครั้งนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็อย่างเบามือนะคะ นำส่วนผสมไข่แดงนะคะ เทกลับเข้าไปในโถไข่ขาวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเรานำไปหยอดใส่ถ้วยพิมพ์กันค่ะ เรามาทำการหยอดใส่ถ้วยพิมพ์กันนะคะ ส้มจะใช้ช้อนนะคะ ตักใส่ กระบวยก่อนเนาะ เพื่อให้ไม่หกนะคะ ก็ใส่ลงไปประมาณ 2/3 ของพิมพ์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันค่ะ เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 160 องศานะคะ เป็นเวลา 20-25 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซอฟต์เค้กน้ำผึ้งค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน